สวัสดีค่ะท่าเรือที่หนึ่งยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ซันเดย์ก็มานะคะ ค่ะสวัสดีค่ะท่าเรือของเรา ก็ มีเรือให้บริการนะคะ ท่าเรือของเราก็มี จุดเปลี่ยนแปลง ทุกวันเลยนะคะ จุดท่าเรือที่หนึ่ง ไหว้ปู่อือลือนาคราช สนับสนุนโดยโตโยต้าบึงกาฬสาขาเซกาศูนย์สี่สองสี่แปดเก้าเก้าห้าเก้าอยากได้รถยนต์ขับก็เชิญไปซื้อได้ที่นะโตโยต้านะคะ ได้ทั้งเงินผ่อนและเงินสดนะคะ โทรไปได้เลยนะคะจุดท่าเรือของเรายินดีให้บริการ มีลูกค้ามานะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เชิญมาเที่ยวท่าเรือที่หนึ่งได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ